ออมทรัพย์กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ทำโบนัส
การบ้านเหรอครับ
ทำบ้านเหรอ
ตอนนี้ออมทรัพย์ลากเส้นเป็นรูปทรงอะไร เป็นรูปร่างอะไรครับ
เป็นรูปร่างโบนัส
ไม่เป็นรูปทรงอะไรเนี่ย เราเรียกว่ารูปทรงอะไรครับ
รูปตัวแมนตัว
วงกลม มีลูกอะไรบ้าง มีโดนัท แล้วมีอะไรอีกคะ
บี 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 เอฟ บี มี ดีส้ม
ส้ม แล้วอะไรคะ ผลไม้นี่เรียกว่าอะไรคะ
องุ่น
องุ่น อันนี้อะไรลูก อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
โดนัท
โดนัท อ่ะ เก่งมาก โดนัท อ่ะ นับดิ ทั้งหมดมีกี่ชิ้นนับ
หนึ่ง สอ
สอง สาม สี่
ห้า
ว้า อันนั้นอีกหน้าหนึ่งค่ะ อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอระบายสีก่อนนะครับ
บ๊ายบาย ระบายสีให้เสร็จก่อนนะ
ครับ เด็กชายอะไรครับ
ระบายตัว
เด็กชายอะไรครับ
เนี่ยระบายสีนี้เป็นสีส้ม
ใช่ ใช่ เลือกเลยครับ
ผมจะเลือกสีม่วงอันนี้ สีม่วงที่มีสองอัน
เราระบายอย่างอื่นด้วยลูก
มันต้องระบายสีม่วง